สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับรุ้งอีกแล้วจ้านะคะ วันนี้ จะพามาชมนะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะ นี่คือดอกหญ้านะคะ ดอกหญ้าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ลำต้นก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ นี่คือลำต้นของเขานะคะ นี่ดอกนะคะ กลีบดอกจะเป็น กลีบดอกจะเป็นสีขาวนวลสวยมากนะคะ ตรงกลางกลีบ จะมีสีม่วงนะคะ มีสีม่วงแซม แซมเข้ามานะคะ นี่ ลำดอกก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ คือเขาจะเป็นดอก ดอกเรียงนะคะ ดอกเรียงกันยาวๆนะ สันนิษฐานว่า ไม่ทราบชื่อดอกนะคะ แต่เป็นดอกหญ้านะคะ เป็นต้นหญ้านะคะ ที่เกิดขึ้นเอง ตามธรรมชาตินะคะ สวยงามมากๆเลย นี่จะเป็นชั้นๆนะคะ สังเกตนะคะท่านผู้ชม ลักษณะของดอกจะเรียงกันเป็นแถวนะคะ เรียงแถวเป็นชั้นๆ นะคะ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เป็น ดอกไม้นะที่ ที่เกิดขึ้นเองนะคะ ตามธรรมชาติ เป็นต้นหญ้านะคะ เป็นต้นหญ้าดอกไม้ต้นหญ้านะคะ ก็ ขอนำภาพนะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะ สวยๆแปลกตามาให้นะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่านได้ชมด้วยกันนะคะ นี่ก็จะขึ้นเป็นแถวอย่างนี้นะคะ จะพามาชม ฝั่งนี้ สวยมากเลยค่ะ ก็จะขึ้นตามรั้วนะคะ ตามริมรั้ว เป็นแถวเป็นชั้นเลยนะคะ ตัวดอกนะคะ ตัวกลีบดอกของน้องจะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวนวล สีขาวนวลสวยมากนะคะ นี่คือลำต้นนะ ลำต้น ลำต้นใบก็จะเป็น ใบสีเขียวเฉกนะคะ เป็นดอกไม้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็หาชมได้ยากมากเลยนะคะ ก็ยังไม่ทราบชื่อดอกนะคะ ถ้าใครทราบชื่อดอกก็ เม้นนะคะ ใต้คอมเมนต์ให้ให้รุ้งด้วยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ก็ขอนำภาพ ดอกไม้สวยงามนะคะ มาให้เพื่อนๆนะคะ ท่านผู้ชมทุกๆท่านได้ชมผ่อนคลายไปด้วยกันค่ะ นะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ